ก็สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นมีดนะครับ วัสดุเหล็กแหนบนะครับ งานตีร้อนขึ้นรูป ชุบคมพร้อมใช้งานนะครับ เปิดคมเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีอยู่สองราคานะครับ เล่มละเจ็ดร้อยรวมส่งนะครับ แล้วก็ เก้าร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มันจะเป็น ด้ามสำเร็จรูปนะครับ แบบนี้นะฮะด้ามกลึง คอมีดจะเป็นเหล็กนะครับ ด้ามไม้ประดู่นะครับ ด้ามไม้ก็จะคละคละกันนะครับ มีไม้ประดู่ไม้สักนะครับ เขาด้ามด้วยคลั่งนะครับ เดี๋ยวนะ ผมเปิดไฟอีกหน่อย เดี๋ยวนะ เป็นคลั่งนะครับ พร้อมฝักนะครับ ทุกเล่มเปิดคมแล้วนะครับ เนี่ยนะ ขนาดก็ น่าจะต่างกันไม่มากนะครับ ก็ใบยาวสิบนิ้วนะครับ ยาวรวมด้าม สี่สิบเอ็ด เซนนะครับ ความกว้างใบอยู่ที่ สามจุด แปด นะครับ ก็ความหนานะครับ ห้าจุดเจ็ด นะครับ เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับ ตัวนี้ด้าม ประดู่นะครับ เป็นปลอกเป็นไม้สักนะครับ ใบมีดยาวสิบนิ้วนิดๆนะครับ ยาวรวมด้ามก็สี่สิบสามเซนนะตีว่า สี่สิบสามเซนนิดๆนะครับ สี่สิบสามเซน กว้างใบสี่เซนนะครับ หนา ห้าจุดแปด นะครับ ก็เหมาะใช้งานทั่วไปนะครับ เข้าป่าเข้าสวนติดรถนะครับ ใช้งานทั่วไปนะครับ ตัดกิ่งไม้กิ่งหญ้าได้นะครับ เล่มละเจ็ดร้อยรวมส่งครับ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นปลอกไม้ อ่า น่าจะเป็นไม้สนครับ สิบนิ้วกว่านะครับ ก็ถือว่ายี่สิบหกเซนนะครับ ยาวรวมด้ามสี่สิบสี่นะครับ สี่สิบสี่เซน กว้างใบ สี่จุดสาม นะครับ หนา หกจุดสาม นะครับ เล่มละเจ็ดร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นไม้สักนะครับ ปอกไม้สักด้ามไม้ประดู่ ยี่สิบเจ็ดเซนกว่านะครับ เกือบสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ยาวรวมด้าม สี่สิบห้า นะครับ ก็กว้าง สี่จุดสี่จุดสี่ นะครับ หนาสุดนะครับ หกจุดเจ็ด นะครับ นี่ปอกไม้สักนะครับ มีใช้งานทั่วไปนะครับ ใบยาว <coughs> สิบนิ้วครึ่งนะครับ สิบจุดห้า นะครับ ยาวรวมด้ามนะครับ สิบเจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ หรือ สี่สิบสาม เซนนะ เอ้ย สี่สิบสี่ เซนนะครับ กว้างใบ สี่ เซนครับ ความหนา สี่จุด เอ่อ ห้าจุดสี่ เซน ห้าจุดสี่ ห้าจุดสี่ มิลครับ นะครับ ชุดนี้ เจ็ดร้อย บาทรวมส่งครับ พร้อมปอกตามรูปนะครับ อ่า ชุดต่อไปนะครับ ไวหน่อยวันนี้ อันนี้ด้ามไม้สัก ปลอกไม้สักนะครับ กันคอสแตนเลสนะครับ <coughs> เล่มนี้จะยาวพิเศษนะครับ เหมาะเดินป่านะครับ ยาวมาก งานติดเหล็กแหนบตีร้อนนะครับ เหมือนกันนะครับ ความยาวนะครับ ใบมีดยาว สิบสาม นิ้วนะครับ ยาวรวมด้ามนะครับ ห้าสิบสี่ เซนนะครับ ความกว้างใบมีดนะครับ สี่จุดหก เซนนะครับ สันหนานะครับ ห้าจุดเจ็ด นะครับ เปิดคมใช้งานพร้อมใช้งานทุกเล่มนะครับ ก็ เหมาะกับงานเข้าป่านะครับ ถากถางนะครับ ตัดกิ่งไม้เถาวัลย์นะครับ เข้าไร่เข้าสวนนะครับ ยาวมากครับ สิบสาม นิ้ว ก็ เก้าร้อย รวมส่งครับ เล่มต่อไปนะครับ ตอนนี้ด้ามไม้สักนะครับ กันสแตนเลสนะครับ ปอก ไม้ประดู่นะครับ โอ้ นี่นะครับ ตัวนี้ใบมีดยาว สิบสาม นิ้วนะครับ <coughs> ยาวรวมด้าม ยี่สิบเอ็ด นิ้ว หรือ ห้าสิบสาม เซนนะครับ กว้างใบนะครับ สี่จุดแปด นะครับ ความหนานะครับ หกจุด หกจุด อ่า เอาเป็นว่า หก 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 มิลนะครับ เปิดคมแล้วนะครับ นะครับ งาน ลุยนะครับ เดินป่า ตั้งแคมป์เข้าสวนนะครับ ถากถางนะครับ ตัดกิ่งไม้เถาวัลย์นะครับ จะได้สารพัดประโยชน์นะครับ เก้าร้อย นะครับ รวมส่ง <coughs> ปลอกไม้ประดู่นะครับด้ามไม้สักกันคอสแตนเลสนะครับ อ่าเหลือเล่มสุดท้ายนะครับ นี่ด้ามไม้ประดู่นะครับยึดหมุดทองเหลืองนะครับกันคอสแตนเลสนะครับ ส่วนปลอกตัวนี้จะเป็นไม้ ไม้ยมหอมนะครับ เล่มนี้เป็นเหล็กตลับลูกปืนนะครับ หรือ เหล็กแบริ่งนะครับ ใบยาวรวมนะครับ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ก็ ยาวรวมด้ามนะครับ สี่สิบสอง เซนครึ่งฮะ สี่สิบสองจุดห้า เซนนะครับ กว้างใบนะครับ เก้าจุดสอง นะครับ เก้าจุดสอง เซนนะครับ เอ้ย สามจุดสอง ครับ เห็นไหมฮะ สามจุดสอง เซน ก็ความหนานะครับ สามจุดหก นะครับ ก็มีเล่มเดียวนะครับ ก็ให้ราคาพิเศษไปเลยครับ เก้าร้อย รวมส่งครับ ในชุดนี้นะครับ ใครมาก่อนก็ทันนะครับ เล่มนี้มีเล่มเดียวนะครับ ตลับลูกปืน ก็นานๆมีทีนะครับ นะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ก็ สอง สองชุดนะครับ เจ็ดร้อยนะครับ แล้วก็เก้าร้อยนะครับ ราคารวมส่งนะครับ ก็ แอดไลน์มานะครับ ไอ ดี ไลน์ อาร์ เก้า เอ็น Shop นะครับ ไม่ต้องใส่แอดข้างหน้าครับผม ก็สนใจช่องทางติดต่อทางนี้เลยนะครับ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีมาก สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม